สวัสดีค่ะพี่น้อง พาเข้าสวนอีกก่อนเด้อมื้อนี้ บันปลูกบักฟักใหญ่ไว้นี่กำลังปลงนี่ ก็เลยสิดึง อันหุ่นออก หลายขุมอยู่ดอกนี่ บักฟักใหญ่จ้า หน่วยหนึ่งตั้งเจ็ดแปดกิโลคนได้นี่ เอามาฝัง สิได้กินหน่วยบ่น้อนี่เนาะ รุ่นรุ่น รุ่นว่าสิได้กินหน่วยบ่จ้า